ทวนอีกทีนะฮะ ก็ อันนี้โจทย์มันให้นี้มาใช่ไหม วงรีใช่ไหมฮะให้วงรีมา เราเอาสิ่งที่โจทย์ให้น่ะ มาวาดรูปเนาะ เราก็ได้วงรีเนี่ย ที่มันจะรีไปแนวตั้ง นะครับรีไปแนวตั้ง แล้วเราก็ใส่พิกัดทุกอย่างมา เราจะได้จุด F ข้างบนเนี่ย เอฟ หนึ่ง เนี่ยคือจุดสามเก้า นะฮะ แล้วได้จุด เอฟ สอง คือจุดสามหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำตามที่โจทย์เขาบอกอะ ว่าพิกัดเนี้ยศูนย์ห้าเนี่ย กับพิกัด สามเก้าเนี่ยก็คือ เอฟ หนึ่ง เนี่ยให้ลากเส้นตรงสีแดงขึ้นมาหัวก็คือเส้นนี้เลยเส้นนี้คือเส้นเส้นเส้น A นั่นแหละแต่ลากให้มันยาวขึ้นเป็นสีแดง นะฮะ เห็นไหมลากให้มันยาวขึ้น แล้วก็ใช้สูตรหาระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นก็คือจุดคือสามหนึ่ง แล้วก็เส้นคือเส้นสีแดง เส้นนี้ นะเส้นสีแดงเส้นนี้ ตรงนี้ทันทันไหมทันใช่ป่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไร วาดรูปให้ได้ แล้วก็เราก็ไปอันที่สอง ส่วนที่สองคือข้างล่างนี้ ส่วนนี้ ซึ่งส่วนเนี้ยคิดเลขผิดบรรทัดสุดท้ายทีนี้ก็งมหาแต่ส่วนบนก็เลยปวดหัวแบบเมื่อกี้ ส่วนที่สองคือเราลอกไอ้นี่มาอีกรอบใช่ป่ะ เพราะว่าวงรีไม่ใช้แล้ว ก็คือจุดศูนย์ห้า แล้วก็จุดสามเก้านะครับ แล้วก็ สามหนึ่งใช่ไหม อ่า ทีเนี้ย เราก็ใช้สูตร y เท่ากับ mx บวก c ซึ่งสูตรเนี้ยเราจะเห็นว่ามันมีตัวแปรทั้งหมดสี่ตัวคือ y x ซึ่ง x กับ y เนี่ยเรารู้พิกัดเห็นปะ เพราะนั้นมันไม่ใช่ตัวแปรเป็นตัวเลขแต่ตัวที่เราไม่รู้คือ m กับ c มีสองตัวแปรแล้วมีสองจุดพอดีสองตัวแปรสองสมการเราจึงหาสูตรนี้ได้ y เท่ากับ mx บวก c ซึ่งเมื่อกี้เราก็พยายามคิดไปใช้อีกสูตรหนึ่งที่เป็นรูปทั่วไปใช่ปะ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์นะอันนั้นติดสามตัวแปรยากขึ้นอีกใช่ไหมเพราะนั้นอย่าไปทำทำอันนี้ <laughs> ติดสองตัวแปรทำง่ายๆนะฮะ อ่า ทีนี้เราก็แทนค่าเข้าไปใช่ไหมแทนค่าเข้าไปปุ๊บ อืม เราก็จะได้ c เป็นเลขห้านะครับ เราก็ได้ m เป็นสี่ส่วนสาม ดังนั้นสมการของเราเส้นตรงเส้นเนี้ยคือ y เท่ากับสี่ส่วนสาม x บวกห้า แต่ไอเนี้ยเขาเรียกว่ารูปมาตรฐานใช่ป่ะ รูปมาตรฐานเราต้องทำให้เป็นรูปทั่วไปก่อน ก็คือเราก็เอาสามคูณตลอดแล้วก็ย้ายข้างท้ายที่สุดเราได้สมการที่เป็นรูปทั่วไปคือนี้ สี่ เอ็กซ์ ลบ สาม วาย บวก สิบห้าเท่ากับศูนย์ นะครับ สี่ เอ็กซ์ ลบ สาม วาย บวก สิบห้าเท่ากับศูนย์ เอาไอเนี้ย เข้าไปแทนใช่ไหมฮะเอาไอเนี้ยเข้าไปแทน แทนในสูตรระยะห่างระหว่างจุดถึงเส้น นะครับ แทนเข้าไปปุ๊บแล้วก็ตรงเนี้ยคือตรงที่เราคิดเลขผิดใช่ป่ะ <laughs> แค่บวกลบเองน่าเกลียดจริงเลยนะข้างหน้าได้สิบสองตรงกลางได้ลบสามสุดท้ายได้สิบห้า ลบสามเจอสิบห้าเหลือสิบสอง สิบสองบวกสิบสองได้ยี่สิบสี่ถอนรูทได้ห้าคำตอบคือยี่สิบสี่ส่วนห้า คือช้อยที่สี่ จบ คิดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นอุทาหรณ์เลยนะ ว่า วิชาอื่นเนี่ยอาจจะลักษณะว่าอ่านโจทย์แล้วดูเฉลยใช่ไหมแล้วก็เข้าใจแล้วก็จำแล้วก็ตอบว่ายกเว้นวิชาคณิตศาสตร์วิชาเดียวนะครับ คือถึงแม้ว่าอ่านโจทย์แล้วดูเฉลยแล้วเนี่ย เอ่อ แล้วดูแล้วเข้าใจ แต่พอทำจริงอาจจะไม่ออกก็ได้เพราะว่ามันมีปัจจัยอื่นใช่ป่ะหนึ่งคิดเลขผิดใช่ป่ะสองเหนื่อยไปแล้วใช่ไหมสามปวดหัวอะไรเงี้ย <laughs> อย่างที่เราเจอในข้อนี้ถูกไหม คือถ้าเกิดพี่อธิบายแบบเมื่อกี้ตั้งแต่แรกอ่ะมันก็ดูง่ายไงอ๋อมีแค่สองขั้นตอนเองขั้นตอนแรกก็เรื่องวงรีขั้นตอนที่สองก็ระยะห่างระหว่างจุดถึงเส้น แต่พอคิดจริงแล้วก็ คิดผิดบ้างแล้วก็เหนื่อยบ้างหลายบรรทัดแล้วเกินห้าบรรทัดเราก็เริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหม นี่เป็นจุดอ่อนของ เอ่อนักเรียนในยุคนี้แทบทุกคนเลยนะ คือ เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะเรียกว่าสมาธิสั้นเนาะ เพราะนั้นพอคิดเลขที่มันสักห้าบรรทัดสิบบรรทัดขึ้นไปอ่ะก็จะเริ่มแบบ คิดผิดคิดถูกนะ <laughs> โอเคประมาณนี้